เดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์ลองชิมนะครับ เป็นไงครับเป็นไง อืม
อร่อยมากๆ
อร่อยมาก สวัสดีครับ เก๋งซ่า Channel วันนี้จะพาลงดอยนะครับ จะพาลงดอยจากอาหารเหนือมาพบกับ อาหารเกาหลี ซุปกิมจิเต้าหู้อ่อน พอดีน้องที่โรงงานให้กิมจิมาครับ ก็เลยจะมาลองทำดู อันนี้ก็ไม่มีสูตรครับผม เอาตามใน YouTube เลยครับ อยากลองทำกินเองครับ วัตถุดิบก็เอาที่หาได้ง่ายๆนะครับ ก็มีครับ เต้าหู้ เต้าหู้ขาวแข็ง สันคอหมู กิมจิ อันนี้เป็นไอ้อะไรโคชูจัง เป็นพริกเหมือนพริกเผา หอมหัวใหญ่ อันนี้ต้นหอมซอยไทยๆครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทำดูว่ามันจะกินได้ไหมครับ เริ่มเลยครับ แล้วก็ใส่หัวหอม หอมหัวใหญ่ แล้วก็หมู นี่ หัวหอมกับสันคอหมู ผัด พอหมูใกล้สุกก็เติมน้ำครับ ก็บอกประมาณสองถ้วยตวง ลองไปก่อน แล้วก็ใส่โคชูจัง ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยกิมจิ สองถุง ถุงเล็กๆ วู ใส่เลย ขาดแต่ไอ้พริก พริกป่นเกาหลีครับ เดี๋ยวจะเอาพริกป่นไทยนะครับ จัดให้ ตั้งไว้ สามสิบ นาที เป็นไงครับ น่ากินไหมครับ สีสันสดใสมากๆ เสียอย่างเดียวไม่มีพริก พริกอะไรนะ พริกป่นเกาหลีครับ เดี๋ยวจะเอาพริกป่นไทยใส่เพิ่มความเผ็ดไปนิดนึง หมูเปื่อยครับ สามสิบ นาที เดี๋ยว ใส่เต้าหู้ลงไป อุ้ย เขาบอกว่าใส่เต้าหู้ลงไปแล้ว ต้มต่อให้สุกอีกประมาณสักห้านาทีนะ เปลี่ยนหม้อใหม่ หม้อเมื่อกี้ล้นครับ เดี๋ยวลองชิมดูครับ อื้อหือ เดี๋ยว บ้า เข้าท่าเว้ย โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ น่ากินมาก ซุปกิมจิ เต้าหู้ขาวอ่อน โอ้ แมวตกดอยครับวันนี้ แมว แมวแหวกแนว เรียบร้อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ ต้นหอมซอย โอ้ เดี๋ยวเรียบร้อยครับ ครับ เดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์ลองชิมนะครับ เป็นไงครับ เป็นไง อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก เต้าหู้สุกไหม
ๆสุกค่ะ
<laughs> โอเคครับ ลองทำมาดูครับ วันนี้แมวตกดอย ขอลาไปแค่นี้แหละครับ